สวัสดีครับ ชื่อนายกิติภูมิทองสุธาเลขที่แปด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nätäkän Phöthöng เลขที่สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐการพลอยพิมพ์เลขที่สิบหกค่ะ ประวัติศาสตร์สมัยอยุธยา กรุงศรีอยุธยา หรือชื่อเดิมว่ากรุงอโยธยา เป็นชื่อเมืองที่เลียนแบบมาจากชื่อเมืองของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งชื่อกรุงอโยธยาถูกเปลี่ยนมาเป็นกรุงศรีอยุธยา ในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในตอนปลายของสมัยกรุงศรีอยุธยา ตามข้อมูลที่พบในหนังสือ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับเก่าที่สุด พระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยา พระสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สมเด็จพระราเมศวร สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง พระเจ้าทองรัตน์ สมเด็จพระราเมศวร สมเด็จพระรามาชาธิราช สมเด็จพระอินทราธิราช สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมเด็จพระบรมชาธิราชที่สาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
บรมราชาธิราชที่สี่ พระรัชพระรัตดาธิราช สมเด็จพระชัยราชาธิราช พระยอดฟ้า ขุนวรวงศาธิราช สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ สมเด็จพระมหินทราธิราช สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอก พระเอกาทศรส พระศรีสวภา
สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม สมเด็จพระเชษฐาธิราช พระอาทิตย์ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สมเด็จเจ้าฟ้าชัย สมเด็จพระสุธรรมราชา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเทพราชา สมเด็จพระสันเพชรที่แปด สมเด็จพระสันเพชรที่เก้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่นั่งสุริยาอมรินทร์
ภูมิศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเมืองหลวงของไทยในสมัยโบราณนี้ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่มีความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างมาก กล่าวคือกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ใจกลางแม่น้ำสามสายที่ไหลมาบรรจบกัน กรุงศรีอยุธยามีลักษณะทางภูมิสภาพภูมิศาสตร์เป็นเกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบ และมีถนน รอบเกาะยาวถึง สิบสอง กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของการคมนาคม การตั้งถิ่นฐานในที่นี้ยังเป็นบริเวณที่ราบลุ่มซึ่งเกาะเหมาะแก่การทำอาชีพเกษตรกรรม ทำนาเพาะปลูกข้าวเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังอยู่ใกล้กับทางออกสู่ทะเลพอสมควร จึงค่อนข้างสะดวกต่อการติดต่อทำมาค้าขายและส่งเสริมให้เกิ ดความเจริญก้าวหน้าในการค้ากับต่างประเทศได้อย่างเป็น ได้เป็นอย่างดี พื้นที่ของกรุงศรีอยุธยาจึงมีอาณาเขตที่กว้างขวางครอบคลุมพื้นที่หลายแบบ โดยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ นอกเนื่องจากนี้ตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำตอนกลางของประเทศทั้งหมด และเป็นราชอาณาจักรที่แผ่อิทธิพลครอบคลุมไปจนถึงแหลมมลายู และพื้นที่ส่วนใหญ่ในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศด้วย
อยุธยาก่อนจะก่อก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาขึ้นมาในช่วงกลางพุทธศักราชที่ สิบแปด ถึงพุทธศักราชที่ สิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่พื้นที่ในประเทศไทยเวลานั้นมีการก่อตั้งอาณาจักรขึ้นหลายอาณาจักร เช่น สุโขทัย ล้านนา ล้านช้าง เป็นต้น แต่อาณาจักรที่สร้างขึ้นมานี้ยังคงมีลักษณะเป็นแคว้นหรือเมืองที่รวมกลุ่มขึ้นมาอย่างอิสระ มิได้มีอาณาจักรหนึ่งเป็นอาเป็นอาณาจักรใดที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรือถือเป็นศูนย์กลางของประเทศในสมัยนั้น ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้อาณาจักรอยุธยา ถือกำเนิดขึ้นมาโดยตั้งขึ้นจากการรวมตัวของเมืองสุพรรณบุรีและเมืองลพบุรี ซึ่งทั้งสองเมืองนี้ล้วนเป็นศูนย์กลาง
ของประเทศไทย โดยเมืองสุพรรณบุรีนั้นจะมีอำนาจยิ่งใหญ่ในแถบซีกตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา และมีเมืองเก่าหลายเมือง เช่น นครชัยศรีหรือนครพนม ราชบุรี เพชรบุรี รวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ในขณะที่เมืองลพบุรีก็ถือเป็นเมืองที่มีอำนาจใหญ่โตทางฝั่งซีกตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อเมืองที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองเมืองมารวมกัน จึงเป็นการรวมกลุ่มที่มีอำนาจมากเพียงพอที่จะก่อตั้งเป็นอาณาจักรใหม่ที่มีนามว่าอยุธยาได้นั่นเอง
การก่อตั้งอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาเริ่มต้นเมื่อขึ้นเมื่อปี พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยเวลานั้นพระเจ้าอู่ทองได้ทำการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมา เนื่องจากกรุงสุโขทัยในเวลานั้นกำลังเริ่มเสื่อมอำนาจลง และหัวเมืองต่างๆก็เริ่มคิดแข็งข้อ พระเจ้าอู่ทองจึงเริ่มสร้างกองกำลังและแต่งตั้งตนเองขึ้นเป็นผู้นำคนไทย ที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางและตอนล่าง เพื่อสถาปนากรุงศรีอยุธยาให้เป็นอิสระจากสุโขทัย และตั้งชื่อราชธานีใหม่ว่าอโยธยา โดยราชธานีใหม่ตั้งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณหนองสโหนหรือบึงพระราม ซึ่งในปัจจุบันก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง ส่วนพระเจ้าอู่ทองก็ทรงเป็นปฐมกษัตริย์องค์แรกในราชวงศ์อู่ทอง และทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ซึ่งพระองค์ได้ทรงขึ้นครองราชย์เพื่อปกครองอยุธยา ได้อย่างยาวนานเป็นเวลา ยี่สิบ ปี อยุธยาเป็นเมืองที่ภูมิตั้งภูมิประเทศตั้งอยู่ระหว่างกลางของเมืองใหญ่ทั้งสองเมือง ซึ่งก็คือเมืองสุพรรณบุรี
และเมืองลพบุรีก็ทำให้ประวัติศาสตร์ในช่วงแรกของอยุธยา เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการแย่งชิงอำนาจของราชวงศ์ใหญ่สองราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์เอ่อ อู่ทองและราชวงศ์สุพรรณบุรีสุดและสุดท้ายเรื่องราวก็จบลงตรงที่ฝ่ายสุพรรณบุรีได้รับชัยชนะในสมัยของพระเจ้าอินทราธิราชที่หนึ่งดังนั้นทำให้ประวัติศาสตร์อยุธยาในสมัยก่อนเสียกรุงศรีให้พม่าครั้งที่หนึ่งมีกษัตริย์ที่มาจากทั้งสองราชวงศ์ทั้งสิ้นสิบเจ็ดพระองค์ซึ่งในจำนวนนี้เอ่อมีกษัตริย์ที่มา ราชวงศ์อู่ทองเพียงแค่สามพระองค์ด้วยกันได้แก่พระรามาธิบดีที่หนึ่งพระราเมศรพระ และพระรามาธิบดีราช อาณาจักรอยุธยาในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาที่มีความพยายามในการยึดครองพระนครหลวงหรือกรุงศรีอยุธยากรุงศรีโสธรปุระอันเป็นอาณาจักรของขอม
ทำให้เกิดการสู้รบทำสงครามใหญ่ถึงสามครั้ง และเป็นผลทำให้อาณาจักรขอมอ่อนอำนาจลงไปเป็นอย่างมาก และสุดท้ายก็ต้องยอมย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่พนมเปญแทน ไม่เพียงแต่การขายขยายอาณาจักรไปไหน ทางทิศตะวันออกเพียงเท่านั้น อยุธยาก็พยายามจะแผ่ขยายอำนาจไปทางภาคเหนือด้วย ซึ่งในที่สุดก็สามารถเข้ายึดครองอาณาจักรสุโขทัยได้เป็นผลสำเร็จ ในขณะที่ทางตอนใต้ของเมืองนครราช นครศรีธรรมราชก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาด้วยเช่นกัน การที่อยุธยาขยายอำนาจไปทางภาคเหนือทำให้เกิดการจลาจลแย่งชิงอำนาจกันระหว่างเมืองเชียงใหม่และอาณาจักรมอญ ทำให้ความพยายามของอยุธยาที่จะควบคุมอำนาจ ของ เมืองเชียงใหม่และมอญนี้ก็เป็นผลทำให้ไทยต้องเกิดความขัดแย้งและสู้รบกับพม่าอยู่เสมอ และต้นตอเล็กๆนี้ก็นำพามาสู่จุดจบของกรุงศรีอยุธยาในช่วงการเสียกรุงศรีครั้งที่สองในปี สองพันสามร้อยสิบ นั่นเอง กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทย รวมระยะทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้มีกษัตริย์ขึ้นปกครองประเทศทั้งหมด สามสิบสี่ พระองค์ และสามารถแบ่งราชวงศ์ออกได้เป็น ห้า ราชวงศ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ราชวงศ์อู่ทอง สอง ราชวงศ์สุวรรณภูมิ สาม ราชวงศ์สุโขทัย สี่ ราชวงศ์ปราสาททอง ห้า ราชวงศ์ บ้านพลูหลวง
การปกครองในสมัยอยุธยา การจัดการปกครองในสมัยอยุธยาในระยะแรก จะเป็นการนำเอาการปกครองในสมัยสุโขทัยและขอมเข้ามาประยุกต์ใช้ โดยฐานะของพระมหากษัตริย์จะเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยเป็นในสมัยสุโขทัย กล่าวคือพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาจะทรงเป็นสมมติ เทพที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรือเรียกว่าการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเอง การปกครองในสมัยอยุธยาถูกจัดระเบียบและแบ่งออกได้เป็นสองสมัยดังต่อไปนี้ คือสมัยอยุธยาตอนต้นช่วงปี พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด การปกครองส่วนกลางจะเรียกว่าการปกครองแบบจตุสดม หรือการมีขุนนางสี่เหล่าทำหน้าที่ดูแลบ้านเมืองแตกต่างกันออกไปดังต่อไปนี้ กรมเวียงทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย กรมวังทำหน้าที่ดูแลงานที่เกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆของกษัตริย์ กรมคลังทำหน้าที่ดูแลพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และรายได้หรือผลประโยชน์ของแผ่นดิน กรมนาทำหน้าที่ดูแลการทำไร่ทำนาของชาวเมือง และคอยดูแลเสบียงไว้ใช้ในยามที่บ้านเมืองเมืองที่ตั้งอยู่นอกราชธานี จะโปรดให้เจ้านายและขุนนางที่พระมหากษัตริย์ทรงไว้วางพระทัยเข้าไปปกครองเมืองแทนพระองค์ สามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทได้ดังนี้ เมืองหน้าด่านคือเมืองที่ตั้งอยู่โดยรอบราชธานีทั้งสี่ทิศ เมืองชั้นในคือเมืองที่ตั้งอยู่ไม่ห่างไกลจากราชธานีมากนัก แต่ขยับออกจากเมืองหน้าด่านออกไป เมืองชั้นนอกคือเมืองที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากราชธานีมากที่สุด หัวเมืองประเทศราชคือหัวเมืองที่ยอมอ่อนน้อมหรือยอมเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา จะโปรดให้เจ้าหน้าที่เป็นพื้นเมืองปกครองกันเอง
สอง สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระไตรโลกนาถถือเป็นการปรับปรุงการปกครองครั้งใหญ่ โดยพระองค์ได้โปรดให้มีการปฏิบัติการปกครองขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และรูปแบบการปกครองที่ตรงปะตรงปรับปรุงการปกครองในสมัยของพระบาทสมเด็จพระไตรโลกนาถมีดังต่อไปนี้ เปลี่ยนชื่อกรมจตุดมเป็นชื่อที่มีทางการมากขึ้น เอ่อกรมเลียงชื่อว่านครบาล กรมวังชื่อว่าธรรมาธิกร กรมกรมคลังชื่อโกฐธิบดี กรมนาชื่อว่าเกษตราธิการ สมเด็จพระไตรโลกนาถโปรดให้แยกเอ่องานของแต่ละฝ่ายทหารและเอ่อพลเรือจากกัน โดยพระองค์รับสั่งให้สมุนทำหน้าที่เป็นหัวฝ่ายทหาร ในขณะที่สมุนนายกทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายพลเรือน ทรงแบ่งกลุ่มเมืองหัวชั้นแยกออกเป็นหัวเมืองชั้นเอก ชั้นโท และชั้นตรีตามลำดับ หัวเมืองประเทศราชรับสั่งให้เจ้านายของชนชาตินั้นๆปกครองกันเอง แต่ต้องส่งเครื่องเอ่อราชบรรณาการมาให้เอง อยู่อย่างไรก็ตามในสมัยอยุธยาก็ยังพบปัญหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการปกครองบ้านเมืองในสมัยนั้น กล่าวคือมีการเอ่อแย่งชิงสมบัติกษัตริย์และมีการแย่งชิงอำนาจของเหล่าขุนนางฝ่ายต่างๆ ทั้งนี้ก็มีการ เอ่อมีสาเหตุหลักสำคัญจากการขาดความสามัคคีและไม่มีระบบการ สืบราช สมบัติที่แน่นอนทำให้ข้าหลายคนต้องการแย่งชิงอำนาจเพื่อให้ได้มาครองซึ่งความยิ่งใหญ่และเป็นเหตุผลสำคัญทำให้กรุงศรีอยุธยาต้องสิ้นสุดลง
สังคมในสมัยอยุธยา อยุธยามีระบบการปกครองแบบราชาธิราชผสมกับศักดินา กล่าวคือ เป็นการปกครองที่กษัตริย์มีอำนาจสูงสุด แต่ก็ยังมีการแบ่งการปกครองออกเป็นชนชั้นต่างๆ ไล่เรียงตั้งแต่พระมหากษัตริย์ถึงขุนนาง พระสงฆ์ ราษฎร ซึ่งความแตกต่างของฐานันดรเหล่านี้ถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการเกณฑ์แรงงานที่เรียกว่า ไพร่ และมีการเก็บอากรที่เรียกว่าส่วย เพื่อเป็นรายได้เข้าประเทศด้วย สังคมไทยในสมัยอยุธยา สามารถแบ่งบุคคลออกเป็นห้ากลุ่มได้แก่ พระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูง ขุนนาง ไพร่ ทาส และอีกหนึ่งกลุ่มที่ถูกแยกออกมาจากคนทั่วไปก็คือพระสงฆ์ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องและเลื่อมใสจากทุกคน รายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นบุคคลที่มีพระราชฐานและฐานะอำนาจสูงสุดในประเทศ โดยกำหนดให้ทรงมีฐานะเป็นสมมุติเทพ เป็นประมุขของประเทศ มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ มีพระราชอำนาจในฐานะเจ้าของชีวิตและเจ้าแผ่นดิน และทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาเป็นหลัก สอง เจ้านาย คือพระราชวงศ์ของพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะมีสกุลหรือยศถาบรรดาศักดิ์ที่ลดหลั่นกันไปตามลำดับ ได้แก่ เจ้าฟ้า พระองค์เจ้า หม่อมเจ้า เป็นต้น
นางเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือการทำงานของพระเจ้าแผ่นดิน และช่วยพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศ โดยกษัตริย์ก็จะพระราชทานศักดินาให้เป็นเครื่องตอบแทนความดี ความชอบแก่เหล่าขุนนางทั้งหลาย พร้อมทั้งมีอำนาจและฐานะที่ดีกว่าบุคคลทั่วไป อีกทั้งในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ได้ทรงออกกฎหมายศักดินาเพื่อจัดทำเบี้ยขุนนางข้าราชการที่ประกอบไปด้วยตำแหน่งยศและราชทินนาม จึงอาจกล่าวได้ว่าขุนนางถือเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองและควบคุมพลเมือง มีไพร่พลมากมาย ซึ่งการมีอำนาจมากเช่นนี้ก็ถือเป็นดาบสองคม ที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มขุนนางและเจ้านายที่เกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้ง สี่ ไพร่ถือเป็นสามัญชนคนทั่วไปธรรมดา และนับเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ สามารถแบ่งไพร่ออกได้เป็นสามประเภท ได้แก่ ไพร่หลวง คือไพร่ที่ขึ้นทะเบียนและสังกัดต่อองค์พระมหากษัตริย์ จะต้องมาเข้าเวรเพื่อรับราชรับใช้ราชการปีละหกเดือน เจ้านายและขุนนาง ไพร่ส่วน คือไพร่ที่ทรง ผลผลิตมาแทนการเข้าเวรเพื่อใช้แรงงาน ซึ่งจะเป็นไร่นาที่มีผลผลิตเพื่อนำไปเสียภาษีแทนการถูกออกไปเกณฑ์แรงงาน ซึ่งมักจะเป็นราษฎรที่อยู่ห่างไกลออกไป และจะต้องมีผลผลิตจากป่าหรือจากแผ่นดินอยู่ภายในครอบครอง ราษฎรทั่วไปจะแบ่งชนชั้นออกเป็นไพร่ที่อยู่ภายใต้สังกัดของมูลนายอย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีการแบ่งเป็นไพร่หลวงและไพร่สม เพื่อดูว่าไพร่เหล่านั้นต้องไปรับใช้ใคร อย่างไรก็ตามไพร่ทั้งสองแบบมีหน้าที่เดียวกันก็คือ จะต้องถูกเกณฑ์แรงงานเพื่อเข้าไปทำงานรับใช้ให้กับนายของตนเองนั่นเอง ส่วนเมื่อถึงเวลาที่มีสงครามไพร่เหล่านี้ก็จะถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเพื่อต่อสู้ปกป้องประเทศ
ห้า ทาสถือเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดในสังคมไทยในสมัยอยุธยา สามารถแบ่งทาสออกเป็นได้สองประเภทได้แก่ทาสสินไถ่หรือทาสที่ไถ่ตัวได้ สอง ทาสเชลย ลูกทาสหรือทาสที่ไถ่ตัวออกไม่ได้ หก พระสงฆ์ไม่จัดอยู่ในชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งแต่ถือเป็นบุคคลที่เราเคารพนับถือในทุกชนชั้น พระสงฆ์มีบทบาทและความสำคัญใน เป็นที่พึ่งทางใจของคนในทุกชนชั้นนั้น และยังเป็นบุคคลตัวกลางเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของชนชั้นสูงและชนชั้นต่ำอีกทั้งยังเป็นผู้ให้การศึกษาเนื่องจากวัดในสมัยอยุธยาถือเป็นศูนย์กลางของการศึกษาคนทั่วไปในสมัยก่อน อย่างไรก็ตามการแบ่งชนชั้นในระดับที่เป็นเจ้าและขุนนางยังมิได้เป็นการแบ่งตัวตาย บุคคลบางคนอาจเป็นอาจจะเป็นเสื่อมตำแหน่งหรือฐานะทางสังคมได้ ในขณะบางคนก็สามารถตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้นมาได้เช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถและคุณประโยชน์ที่พวกเขาทำต่อประเทศชาติมั่นคง ซึ่งบางครั้งขุนนางบางคนก็สามารถเข้ายึดอำนาจและขึ้นมาแต่งตั้งราชวงศ์ใหม่ของตนเองได้ ดังที่เห็นกรณีนี้ในขุนวรวงศาธิราช หรือในกรณีของราชวงศ์ปราสาททองและราชวงศ์บ้านพลูหลวง
ศาสนาในสมัยอยุธยา พระมหากษัตริย์ รวมถึงประชาชนทุกชนชั้นในกรุงศรีอยุธยา ยังคงนับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ โดยพุทธศาสนาที่เป็นศาสนาประจำอาณาจักรก็คือ พุทธศาสนิกายหินยาน อย่างไรก็ตามประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังคงมีความเชื่อในเรื่องของวิญญาณ ภูต ภูตผีปีศาจ และพระพุทธศาสนาแบบมหายานเจือปนอยู่บ้างบางส่วนด้วย ในขณะที่พระมหากษัตริย์ที่ปกครองกรุงศรีอยุธยาก็ยังต้องทำหน้าที่ในการอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม พิธีกรรมต่างๆ ยังได้รับอิทธิพลมาจากในสมัยก่อน ทำให้การนำเอาความเชื่อทางศาสนาฮินดูและพราหมณ์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรม และเชื่อว่าเป็นการสร้างอำนาจและความศั ให้แก่พระองค์ ได้ทำให้พระมหากษัตริย์ไทยในสมัยอยุธยา เป็นการผสมผสานระหว่างหลักธรรมราชาและเทวราชาเข้าด้วยกัน อันเป็นผลให้กษัตริย์ไทยถูกยกย่องให้ยิ่งใหญ่เทียบกับเทพตามหลักต้องตามหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่น
การสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทย อยู่ได้ยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ในช่วง พศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และมาสิ้นสุดลงในปี พศสองพันสามร้อยสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาภายหลังนับตั้งแต่ราชวงศ์บ้านพลูหลวงเป็นต้นมา กรุงศรีอยุธยาก็ค่อยๆเสื่อมลงทีละน้อยทีละน้อย ซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากผลหลายประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดการแย่งชิงราชสมบัติของกษัตริย์กันขึ้นอย่างบ่อยครั้ง และกษัตริย์เป็นองค์สุดท้ายของอยุธยาก็ทรงอ่อนแอทางด้านการรบ อีกทั้งไม่สนับสนุนให้แม่ทัพนายกองที่มีความสามารถออกมาสู้รบป้องกันประเทศได้อย่างเต็มที่ ขุนนางและฝ่ายเจ้านายชั้นผู้ใหญ่แตกความสามัคคีกันและแบ่งกันออกเป็นฝักเป็นฝ่าย สาม ทหารที่ทำหน้าที่คุ้มครองประเทศก็แตกแยกกัน ทำให้ขาดความพร้อมในการเตรียมการรบ ซึ่งนอกจากสาเหตุความแตกแย้งหรือการแย่งชิงอำนาจที่เกิดซึ่งภายในกรุงศรีอยุธยาเองแล้ว ยังมีเหตุผลมาจากการที่พม่าสั่งสมกำลังและอำนาจได้มากขึ้น เนื่องด้วยการนำของกษัตริย์ในราชวงศ์อลองพญา กษัตริย์พม่าในยุคสมัยนั้นมีความสามารถในการปราบปรามกบฏและด้วยความพร้อมที่มี จึงทำให้พม่าสามารถเคลื่อนทัพมาตีดินแดนไทยได้ โดยพม่าเริ่มต้นจากการตีหัวเมืองทางฝ่ายเหนือก่อน จากนั้นจึงเลื่อยลงมาจนสามารถล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ได้ในที่สุด และเมื่อกรุงศรีอยุธยาไม่อาจต้านทานการล้อมเมืองของพม่าได้ จึงทำให้กรุงศรีอยุธยาแตกพ่ายไปในพศสองพันสามร้อยสิบ
การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งนี้สสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเมืองเป็นอย่างมาก เนื่องจากทหารพม่าได้กวาดต้อนเอาทรัพย์สมบัติของคนไทยกว่าและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยศึกเป็นจำนวนมาก กรุงศรีอยุธยาจึงสิ้นสุดลงด้วยระยะเวลาการปกครองที่ยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี พร้อมทั้งโดยทิ้งมรดกทางศิลปวัฒศิลปวัฒนธรรมเอาไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังเป็นจำนวนมาก บทเรียนจากการสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรอยุธยาอย่างสมบูรณ์ ทำให้ต้องสถาปนาเมืองใหม่ขึ้นในสถานอื่นที่สถานอื่นแทน